สวัสดีจ้า มาพี่น้อง เฮ็ดข้าวต้มไปวัด ข้าวต้มที่เราห่อเมื่อวานนะ เราจะทำไปวัดสักหน่อย ชุดอยู่บ้านนะเจีย <laughs> ไม่ต้องเห็นค่อยเยอะหรอก เนี่ย โอ้ มันคือบ่สวยแท้ ใส่ไง ข้าวเหนียวมันแฉะ แต่มันก็ได้อยู่นะทุกคน เนี่ย เราจะทำ ห่อไม่สวยหรอก แต่กินอร่อย จ้า เห็นปะ ไม่ได้อยู่ ตัดเลย ตัดแล้วแล้วก็สิใส่ข้าวโพดเลยจ้ะ นี่ทุกคน เห็นไหม น่ากินบ่ ข้าวเหนียว ข้าวต้มหัวหงอก เสร็จแล้วเราก็จะเอามะพร้าวอ่อน ไปซื้อมะพร้าวมาเมื่อเช้านี้ทุกคน น้ำตาลใส่แล้วก็เรียบร้อย นี่เห็นไหม นี่แหละเขาเอิ้นข้าวต้มมัดบ้านข่อย ข้าวลุยเลยจ้ะ มะพร้าวอ่อนเด้อ บ่ เรียบร้อย แบบนี้ล่ะ เอิ้นข้าวต้มหัวหงอก มันจะออกมันๆ แซ่บๆ หอม ใครชอบกินหวานก็น้ำตาลใส่เด้อ สาวนางก็สิใส่จักหน่อย คำสั้นก็แยก เห็นบ่จ๊ะ เยื่อๆ ไปเลย โอเคจ้า อร่อยทุกคน เนี่ย เสร็จแล้ว ข้าวต้ม โอเคจ้า